สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ ทุกคนเคยเห็นบริษัทใหญ่ๆที่ประกาศผลประกอบการออกมา แล้วตัวเลขสวยมากนะครับกำไรเติบโตหนี้สินต่ำ ราคาหุ้นก็วิ่งฉิวนะฮะ แต่เคยฉุกคิดไหมครับว่าเบื้องหลังตัวเลขที่สมบูรณ์แบบแบบนั้นนะครับมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเจาะลึกถึงเหตุผลเบื้องหลังนะครับที่ผลักดันให้บริษัทยักษ์ใหญ่อะฮะ ต้องใช้การนำรายการบางอย่างอะฮะไปซ่อนไว้อยู่นอกงบดุลหรือ off balance sheet financing ว่าเขาทำอย่างไรนะฮะแล้วก็ทำไปทำไม เหตุผลที่1นะครับก็คือเพื่อที่จะเอาใจนักลงทุนในการปั้นราคาหุ้นนะฮะ นี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะฮะเพราะว่าเมื่อนักลงทุนนะครับชอบราคาหุ้นก็จะขึ้นนะฮะ มูลค่าบริษัทก็จะเพิ่ม ผู้บริหารนะครับก็ได้โบนัสก้อนโต ผู้ถือหุ้นก็มีความสุข มันคือวงจรแห่งความสำเร็จนะฮะที่ทุกคนอยากเห็น โดยการโชว์อัตราส่วนทางการเงินหรือ financial ratio นะฮะที่สวยหรูออกมา โดยเฉพาะ 2 ตัวเลขสำคัญนะครับที่นักวิเคราะห์ชอบดูกัน ตัวเลขแรกนะครับก็คือค่า DE ratio นะฮะหรือหนี้สินต่อทุนที่จะต้องต่ำนะฮะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยมีความเสี่ยงทางการเงินน้อยนะฮะ อีกตัวเลข ratio หนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือ ROA หรือผลตอบแทนต่อสินทรัพย์นะครับที่จะต้องสูง เพื่อที่จะแสดงว่าบริษัทนั้นนะครับใช้สินทรัพย์ได้เก่งนะฮะทำกำไรได้มาก ซึ่งวิธีการนะครับที่จะทำให้ DE ออกมาต่ำแล้วก็ ROA สูงนะครับก็คือการนำหนี้ก้อนโตฮะไปซ่อนไว้นอกงบดุล พร้อมๆกับการทำให้สินทรัพย์ลดลงนะครับอย่างเช่นการขายลูกหนี้การค้าหรือ securitization ให้กับสถาบันการเงิน หรือบริษัทอื่นนะฮะอันนี้ก็จะทำให้สินทรัพย์น้อยลงพอสินทรัพย์น้อยลงอะฮะ ROA ก็จะสูงขึ้น ส่วนหนี้นะครับถ้าหากเราเอาไปไว้นอกงบดุลนะฮะค่า DE ก็จะต่ำนะครับ กรณีศึกษาที่เห็นได้ชัดๆนะครับก็คือ Enron นะฮะที่พวกเขานะครับใช้บริษัทลูกนะครับที่ตั้งขึ้นมาเป็นถังขยะนะฮะ สำหรับที่จะซ่อนหนี้สิน แล้วก็สินทรัพย์เน่าๆนะฮะเพื่อที่จะปั้นแต่งงบการเงินของเขาอะฮะให้ดูดีเกินจริงตลอดเวลา สุดท้ายนะครับก็อย่างที่เห็น ก็คือ ความจริงเปิดเผยออกมาทุกอย่างก็ล่มสลาย เหตุผลที่2นะครับก็คือเพื่อที่จะขอกู้เงินให้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่ถูกลง ลองนึกภาพตามนะครับถ้าหากคุณจะไปขอกู้เงินจากธนาคาร ระหว่างคนที่มีหนี้เต็มวงเงินนะครับกับคนที่ไม่ค่อยมีหนี้เลยอะฮะธนาคารเนี่ยจะอยากปล่อยกู้ให้ใครมากกว่ากัน บริษัทก็เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าบริษัทที่ดูเหมือนมีหนี้สินน้อยอะฮะ คือบริษัทที่มีความเสี่ยงต่ำก็จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกลง ซึ่งต้นทุนดอกเบี้ยที่ลดลงนี้ครับ ก็จะไหลกลับมาเป็นกำไรให้บริษัทที่สูงขึ้นในท้ายที่สุดนะฮะ เหตุผลที่3นะครับ ก็คือเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการผิดนัด ในเงื่อนไขเงินกู้เดิมในสัญญากู้เงินนะฮะ ปกตินะครับในสัญญาเงินกู้ของธนาคารนะฮะ มักจะมีสิ่งที่เรียกว่าเงื่อนไขทางการเงิน หรือ financial covenant กำกับไว้เสมอ ถ้าหากบริษัทผิดเงื่อนไขนี้นะครับ ธนาคารก็จะมีสิทธิ์ในการเรียกเงินกู้คืน หรือที่เรียกว่า call default ซึ่งอาจจะหมายถึงจุดจบของบริษัทเลย ถ้าหากบริษัทไม่มีสภาพคล่องที่เพียงพอ ซึ่งถ้าหากธนาคารนะครับกำหนดเงื่อนไขไว้อย่างเช่นค่า DE ratio อะฮะ ซึ่งหนี้สินของบริษัทนะฮะ ถ้าหากกำลังจะชนเพดาน DE ที่กำหนดไว้แล้วอะครับ ถ้าหากบริษัทเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงินเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเอามาลงทุนในโครงการใหม่เนี่ย ก็จะทำไม่ได้ เพราะถ้าหากกู้นะครับ ก็จะผิดเงื่อนไข DE ratio ที่สูงกว่าเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด ดังนั้นนะครับ ทางออกของบริษัทนะฮะ ก็คือการนำโครงการใหม่อะครับ ไปกู้ในบริษัทใหม่นะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้บริษัทเดิมนะครับ มีหนี้สินต่อทุนสูงจนเกินกว่า Financial Covenant ที่กำหนดไว้ นะฮะ เพียงเท่านี้นะครับ หนี้ก้อนใหม่ครับ ก็จะไม่ถูกนับรวมไปในบริษัทแม่นะครับ ทำให้ DE ของแม่นะฮะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด บริษัทก็จะสามารถดำเนินโครงการใหม่ได้ โดยไม่ผิดเงื่อนไขนะฮะ จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 เหตุผลนี้นะครับ ล้วนมาจากแรงกดดันนะฮะ ที่ต้องการให้งบของบริษัทดูดี แล้วก็เติบโตอย่างไม่สิ้นสุด ซึ่งแม้ว่าทุกวันนี้ฮะ กฎหมายบัญชีจะรัดกุมมากขึ้น เพื่อที่จะอุดช่องโหว่ที่เกิดขึ้นในอดีต อย่างกรณีของ Enron นะฮะ แต่แรงจูงใจเหล่านี้ครับ ไม่เคยหายไปไหนนะฮะ ยังมีอยู่นะฮะ ดังนั้นหน้าที่ของเรานะครับ ในฐานะนักลงทุนนะฮะ เราต้องไม่เชื่อแค่ตัวเลขกำไรในบรรทัดสุดท้ายนะฮะ แต่จะต้องเจาะลึกลงไปในหมายเหตุประกอบงบการเงินของบริษัทนะฮะ ซึ่งเปรียบเสมือนคู่มือที่บอกรายละเอียดนะครับว่าตัวเลขสวยๆที่บริษัทสร้างมาครับ มีที่มาที่ไปอย่างไร มีภาระผูกพันอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภายนอกงบดุลหรือไม่ นะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance นะฮะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเกี่ยวกับการเงินเชิงลึกแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ